สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำค่ะ เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองค่ะ รถปี 1993 นะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ รุ่นนี้รับรองประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ มาดูสีสันรอบคันกันนะคะ สีสันรอบคันเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ สีสันถือว่ายังสวยงามนะคะ หล่อๆเลยนะคะ ทรงโหลดเตี้ยมานิดหน่อยนะคะคันนี้ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องขับดีมากๆนะคะ เครื่องไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดันนะคะ เพจเครื่องเดิมนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ใช้ขับทางไกลได้สบายนะคะคันนี้ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ ล้อยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 ไปด้วยนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มเบาะมาให้ใหม่แล้วนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ มุมประตูต่างๆ ไม่มีผุนะคะ ไม่มีบุบนะคะ รถรอบคันไม่มีผุนะคะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ คัสซีสวยนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ ขับแน่นๆนะคะ ไม่วอกแวกนะคะ รถพร้อมใช้งานมากๆนะคะคันนี้ สีสันทำมาใหม่รอบคันนะคะ สีบางๆนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ รับเทิร์นรถเก่าด้วยนะคะคันนี้ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นเอกสารชุดโอนลอยนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะ ดูรถได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 092-508-5540 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ